สวัสดีครับ Enjoy lifestyle .dk ครับ Enjoy life in Denmark ครับ
Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาลูกชายมากินข้าวเด้อจ้าเด้อ ได้กินเต็มโต๊ะอยู่ พุ้นนะจ้า อันผักกะร่อยหรอจ้ะ อันที่ไปเก็บมาก็บ่ให้เห็นล้างดอกจ้ะ หิว อันเลิกงานมากัน มื้อนี้ลูกชายบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ สิพามากินข้าว อันนี้ก็แจ่วปลาแดกเพื่อนสาวจ้ะ อันนี้ก็ป่นถ้วยเก่า อันนี้แกงผักขี้เหล็กจ้ะ อันนั้นก็ไก่จ้ะ ซื้อไก่มาโตหนึ่ง พาลูกไปห้างมา ไปหาซื้อ จักพากันไปหาซื้อหยังดอกจ้ะ อยากใช้เงินว่าซั่นเถาะ <laughs> ปานว่ามีเงินหลายเด้อเดี๋ยวนี้ อันซื้อไก่มาโตหนึ่งจ้ะ จอยก็เลยฉีกเบิ่ง อันนี้บ่งามคือเจ้าของอบดอกจ้ะ ช่วงนี้มันป่าเขียวก็เลย เขาเจ้าอบไก่ก็เลยออกสีเขียวเนี่ยพะนะ <laughs> กองข้าวจ้า ใส่เบิ่งในบ้านเด้อจ้าเด้อ พุ้นแล้ว เบิ่งในครัว เบิ่งในครัวก่อนจ้ะ ก่อนสิกินข้าว ทางนี้ก็เบิ่งดูดีเด้อจ้าเด้อ อันพ่อใหญ่มามุมนี้ก็สุมกันอยู่จ้ะ <laughs> นะจ้ะนะ สุมไปอยู่จ้า เอา ย่างตำ โอ้ย ข้าเบิ่งตั้งแต่กล้องจ้ะ อันนี้ก็ห้องรับแขกเนาะจ้ะเนาะ โทรทัศน์ก็บ่ได้ติดดอก ย้ายอยู่สุแจจ้ะ นี่ก็หิ้งพระจอย หิ้งพระ ซื้อดอกไม้มาขึ้นหิ้งพระจ้ะ นี่ละจ้า โซฟา ลูกชายกำลังหาหม่องนั่งแล้ว ลูกชายหิวข้าวแล้ว มื้อนี้เปิดไฟกินข้าวจ้ะ ทรงสิมืดๆ แน่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิไปเห็นกันมีแต่ผู้แหล่ๆ จ้ะ <laughs> เปิดไฟ เดี๋ยวจอยสิพามาเบิ่งทางนี้จักแป๊บหนึ่ง ลูกว่าเอาได้เลิกกินไปแล้วเนาะ ข้าวหั่นนะว่าซั่น อันนี้ก็ห้องนอนจอยเด้อจ้ะ บ่ได้แล้วดีดอก นอนจั่งใดก็นอนโลดหั่นเถาะ
ก็นอนได้พอ
<laughs> นี่บ้านเฮาสมัยก่อนยังนอนสาดนอนเสื่อดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันทางย่างออกมาจ้ะ นี่ช่างก็มาปูแล้วล่ะ บ่ได้แล้วดีดอก มาเฮ็ดกระจอกกระแจก มาเฮ็ดตามใจเธอ บ่แม่นตามใจเจ้าของบ้านเด้อจ้ะเด้อเนาะ นะจ๊ะ เนาะจ้ะเนาะ ให้เบิ่งแค่นี้แล้วพอหอมปากหอมคอ สิมากินข้าวแล้ว หิวข้าวจนตาลายแล้วจ้ะ พู้นน่ะ ใช่งาม อ่ะ ลูกเปิดกล่องข้าวเลย ลูกเปิดกล่องข้าวเลย โซยเลยกันเรา โซยกันเลย มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ได้หยังพากันได้หยังกินแลงเนาะจ้าเนาะ เนาะ มาจ้า จะสิพานั่งกินข้าวเด้อบัดเทื่อนี้เด้อ เฮ้ย มาจ้ามา ในเฮือนก็ฮ้อนๆ ดอก เบิ่งกันใส่เสื้อปานอยู่ข้างนอก ฝนตกจ้า อากาศพอดี มาจกมาลูก ข้าวน่ะ อุ้ย เขาว่ากล่องข้าวเหนียวน้อยฆ่าแม่ เพิ่นว่า บัดมาแม่ในบ้านนี่กล่องข้าวเหนียวน้อย แม่สิฆ่าลูก จะหิวข้าวตาลายเลย
แม่น
เลิกงานมาจักไปเฮ็ดอีหยังอยู่ ยากหลายจ้ะ ปลาแดกถ้วยเก่า ปลาร้าถ้วยเก่า มาเด้อจ้า กินข้าวเด้อ มันหยังเนาะบัดนี้ มาดามเฮ็ด มาเลยกินข้าว พี่พร เกี่ยวพร มาเลยกินข้าว
แซ่บ
แซ่บเนาะ น้องหญิงมาเด้อล่ะ กินข้าวเด้อ เพื่อนกันมาเลยกินข้าว พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันนะจ๊ะ พี่อิง มากินข้าวกับแม่ลูกกับน้อง
อู้ เผ็ด
อีหยังล่ะเผ็ดลูก จ้ำค่อยๆ <laughs> จ้ำค่อยๆ พะนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ วันนี้ยังแซ่บอยู่ แกงผักขี้เหล็กจ้ะ บ่มีภาพยนตร์โคใส่ดอก แกงตามใจฉันจ้ะ มีหยังก็ยัดใส่หม้อ หิวข้าวหลายพ่อแม่พี่น้อง คุยถึงบักพริกหน่วยจ้ะ อากาศพอดีก็พากันแล่นออกกำลังกายว่าซั่น คนผอมๆ แล่นออกกำลังกายจ้ะ คนผอมก็ออกไปวิ่ง ส่วนคนอ้วนก็นอนอืดอยู่ในบ้านพะนะจ้ะ อันนี้เขาก็ว่าสวย อันนี้เขาก็เอิ้นว่าสวย <laughs> เชิญกินข้าวจอยไหมล่ะ มาเด้อ มาเด้อ ปลาร้าเพื่อนสาวตำมาให้จ้ะ ยอมกิน ย่านมันหมด
เอา
บ่ได้เขียนหากันอยู่จ้ะ บ่ได้เอิ้นกันมากินข้าวดอก แซ่บ แซ่บปะลูก แซ่บหมดแหละค่ะ มันมีไข่นะ
ก็กลายเป็นแซ่บทุกอย่างนะ
แกงอันผักขี้เหล็กนี่ก็จะแม่นบ่ขมจ้ะ มากินขมๆ แม่มันยังแซ่บ
โอ้ย แม่กินขม แม่ก็กินขมเกินไป ขมก็ขมอีหลีละแม่ ยามแม่กิน
หวานเป็นลมขมเป็นยาเขาว่านะลูก สงสัยรถเกลือแล่นผ่านพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ากินกับข้าวก็พอดีแล้วจ้ะ คุยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะใจมื้อนี้ได้กินข้าวเหนียว มื้อนี้อาทิตย์ก็จักไปไสเสียจ้ะ เลิกงานมาก็บ่พ้ออาทิตย์ <laughs> จักว่าลาวไปไส ดีนะมื้อนี้ลูกบ่ไปเฮ็ดงานจ้ะ มีหมู่กินข้าวนะ ฝนก็ตกจ้ะ ฝนตกริน อันป่นปลานี่แซ่บอยู่นี่
แม่เฮ็ดบ่ แซ่บนะ
แซ่บหมดล่ะจ้ะ คันแม่เฮ็ดนะลูก
เฮ็ดดีเลย เฮ็ดเก่งกว่าคนอื่นเนาะ
น่าเห็นบ่ลูกย่อง
เก่งดีเลย
อาทิตย์จอยก็จักไปเมาอยู่แก่ใดมื้อนี้ มื้อปล่อยผีจ้ะ
ปล่อยไปแล้วมา
เลิกงานมาก็บ่เห็นมันไอ้จิ๊บอยู่บ้าน ต้องไปก่อนเมียสิมา บ่ซั่นย้านเมียบ่ให้ไปจ้ะ ต้องสิ่งไปก่อน
คิดไปเลยเลยนะ <laughs> คิดไปก่อนเนี่ย
คิดไปก่อนเลย วางแผนไว้แล้วแล้ว
แล้วแม่ก็หูนะ แล้วแม่ก็พางแผนนะ
แกงผักขี้เหล็กกับแกงกะทิก็แซ่บแล้วจ้ะเด้อย่างเนื้อดีๆจ้ะเนื้อติดมัน แกงใส่กะทิบัดนี้โอ้ย แซ่บสุดยอดเลยจ้ะ อ่ะ ลูกจงส่วนกัน ตูดไก่ไว้ให้แม่พะนะ <laughs> แซ่บกินข้าว
มาขาวนั่น เป็นอย่างว่าให้มาขาวนั่นแหละ มันเป็นปกติตรงไหนขาวนี่
เปิดไฟลูก เปิดไฟใส่กัน แม่กับลูกก็เลยเบิ่งขาวๆแม่จ้ะ คันมันปิดไฟนี่ก็สิเห็นแต่แขวก็ยังวะ
เอาแขวกับขาวแล้วน่ะ คันเฮ็ดให้ขาวจังซี่โอ้ไฟคงแพงแท้เนาะ เออ
มันจักหลอดแล้วลูกในครัวนั่นน่ะ 14 หลอด ไฟอยู่เทิงอันฟ้านี่จ้ะ ก็ใส่หลายหลอด แล้วย้านบ่เห็นเมีย
ย้านเมียหาย
บ่เมียดำหาบ่พอ
เอา
โอ้แซ่บขนาดแต่กินข้าว มามามา
โอ้ยอยู่ในเฮือนฮ้อนฮ้อนอีหลีเด้แม่ ฮ้อนมาก
หลาย ปานอยู่เมืองไทยพุ่นล่ะจ้ะในห้องครัวจ้ะ อากาศแหม สิหลายคัก แต่ว่าฝนตกก็ดีดอกว่าจ้ะ มื้อนี้ตก มื้ออื่นแดดออก มื้อฮือตกจั่งซี้ อบอ้าวก็เห็ดมันออกจ้ะ
ไม่แซ่บใช่ไหมแก
ว่าซดเบิ่งเลยลูก
โอ้ย
มันบ่ขม บ่ขมจักหน่อย
มันแต่ว่าแม่ขม นี่บ่ขมจักหน่อย โอ้ย แต่ก็งงแม่เลยกัน
หยัง
พอดีนะ
ต้องกินขมๆ คือดีงัวนะจ๊ะ
โอ้ย ขม
มันจังแซ่บ จ้ำคือจะปลาแดก <laughs> มันจิ้มตามรสเจ้าอยู่ คือบอกมากิน
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เผ็ด อันนี้ก็เผ็ด อันนั้นก็เผ็ด กินได้ก็เผ็ด เนี่ยถ้าไปกินเผ็ด กินเผ็ดกว่าคนอื่นอีก คนอื่นได้กินเผ็ดต้องตามไป
เปลืองบักพริกบ้านเฮาน่ะ
แล้วก็เปลืองครับนะ
พากันเฮ็ดได้หยังกินแลงเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนบ่ทางเมืองไทยนะจ๊ะ อยู่นี่นะอาทิตย์ที่แล้วนะฮ้อนฮ้อน แดดดีดีจ้ะ บัดอาทิตย์นี้ติ ฝนตกพะนะ
ฝนตกแดดออก
ไก่เขาอบกะแซ่บอยู่จ้ะ ตัวละ 30 โครน ถืก
คันตกเงินประเทศไทยเท่าไหร่นะ
วะ
คันตกเงินประเทศไทยเท่าไหร่
30 โครน 20 100 ประมาณสัก 120 130 บาทนะลูก
มันสิถูกให้เขาบ่เนาะ แต่แม่ว่าซั่น
ถูกลูก บ้านเฮากับไก่กับแพงคือกันเนาะ ของก็ขึ้นราคา แม่นบ่จ๊ะ ของขึ้นราคาแฮงมาประสบกับอันโควิดเนาะจ้ะเนาะ หาอยู่หากินก็ยาก ก็เข้าใจอยู่เนาะจ้ะเนาะ ทางบ้านเฮาเนาะ ก็คือว่าล่ะจ้ะ สู้ๆ กันไปเนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันจ้ะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรค สู้ไปด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ
อีก 3 ปี แม่นบ่แม่
มันสิไปฮอด 3 ปียังลูก
โอ้ย ไอ้คิดไปแม่ ไอ้คิดไป แต่ว่า 3 ปีพุ้นนะ ก็ 2 ปี
จักปีก็สิได้สู้ตัวลูกเอ้ย
หายใจยาก
แมงวันมาลูก
ยังบ่ได้ฉีดสเปรย์เลย เปิดหน้าต่าง
ฮะ
เปิดหน้าต่างก่อน
เปิดเลยลูกปะ ฮ้อนๆ ข้างในจ้ะ เห็นแต่จอยใส่เสื้อตัวใหญ่จ้ะล่ะ
แม่ฮ้อน ฮะ ถ้าแม่ใส่เสื้อ
ตับสิสุกแล้วจ้ะ เปิดกว้างคักหลาย ก็เปิดลูกฟังนั่น ฝนมันสาดมาทางนั้น เปิดแต่ฟังอันซ้ายมือพอ ลูกชายจอยเพิ่นเป็นประเภทที่แพ้เกสรดอกไม้จ้ะ แพ้หญ้าแพ้อันนั้นแพ้อันนี้ อยู่โดนไปยังเป็นไปทั่วจ้ะ
สุดยอดเลย
แต่ว่าคนไทยก็เป็นหลายคนอยู่จ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันบ่เป็น เพราะว่าหยังบ่จ้ะ เพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีเกสรปานนั้น อันนี้ออกจากหน้าหนาว ออกจากหน้าหนาวมา พอสิเข้าก่อนหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ต้นไหลป่งออกมาก็เป็นดอกเลยจ้ะ บ่แม่นเป็นใบคือบ้านเฮาเด้อ เกสรบัดนี้ ไปแล้ว ไปหาสเปรย์ฉีดดังแล้ว ฉีดจมูกแล้ว หิวข้าวยามหิวหลายๆ กินกัน กินคือจั่งบ่ได้หลายนี่แหละจ้ะ ยัดเข้ายัดเข้าซะละ ไคแน่แต่บ่หิว กินหลายหลาย กินฮอดแต่บ่อิ่มเป็นจักเทื่อ นี่มันก็สิทุ่มหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ ก็เลยได้กินข้าวดึกแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ปกติติ 4 โมงแลง 5 โมงแลงนั่น กินข้าวแลงแล้วจ้ะ มื้อนี้มันเป็นวันศุกร์ก็เลยกินข้าวช้าแหน่จักหน่อยจ้ะ
โอ้ย
คันเป็นมื้อวัน เป็นวันธรรมดานั่น นอนอยู่อืดอยู่โซฟาแต่โดนแล้วจ้ะ
มันบ่มีมันธรรมดาของแม่ดอก แม่ลุกไปยังไง
ฉีกเอาลูก
แม่ว่าสิพักผ่อนเนาะ พุ้น เข้าป่า หมายถึงพักผ่อนเข้าป่า
ไปผ่อนคลายในป่าลูก
ยังบอกว่าสินอนพุ้น เบิ่งโทรศัพท์
ธุรกิจหลายๆ ดอกจ้ะ มื้อใดว่าสินอนตะเว็นแหน่จั่งซี้ก็ ขวบเก่า 2 ทุ่ม 3 ทุ่มจ้ะ อันน้อยเลยเกิน 3 ทุ่มไปแล้ว ยามมื้อเช้าบ่อยากตื่น ป๊าด ท้องผู้ใดฮ้องคะ
ท้องแม่
กินอยู่ก็ยังฮ้องอยู่ คือจั่งมื้อนั้นกินข้าวกับแม่กัน เสียงหยำกระดูกไก่ กินอยู่ท้องก็ฮ้อง ฮ้องจนคนนั่งอยู่ข้างๆ ตื่นไหมจ๊ะ
ฮ้องได้ไงเนาะ อุตส่าห์กินข้าวแล้ว
กัดบักพริกหน่วยแล้วลูก กินลงไปสามหน่วยแล้ว แม่นว่าโพดได้ผลหน่วยบักพริก บักพริกเขียวจ้ะ เห็นบ่
กินเผ็ด หน้าแม่ก็แดงเนาะ มันแดกแดงแดง <laughs> บ่อยากโมโหเลยมันแดกแดงแดง
แม่ก็งงเจ้าของอยู่คือกันลูก
แทนที่ไอ้สิแดงนำ ก็ไปบ่แดง
เขาเลือดดีหนา แม่ก็เลยแดงลูก
โอ้ย
เลือดดีตัวอ้วนตุ๊กปุ๊ก <laughs> โอ้ย กัดบักพริกหน่วยเผ็ดจ้ะ
โอ้ อิ่มแม่ อิ่ม
อิ่มจ้ะลูก
อิ่มอีหลีเลยแม่
มาสตรอเบอรี่ กินล้างปาก
เอา อย่ากินหลายเลย มันจะกินเบิดต้มเดียว
โอ้ย กินไปกินมากับเผ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนหิวแรกๆ กันแซ่บทุกอย่างจ้ะ พอสิเริ่มอิ่มแล้วว่าติ มีแต่แนวบ่แซ่บ
เฮ้ย แซ่บ
แซ่บนะ
หวาน
ครึ่งโล 15 โครนจ้ะ แม่นหยัง กินอันสตรอเบอรี่น้ำแตกกันใส่แขนแม่
โอ้ จังได๋แม่ก็อาบน้ำอยู่แล้วแม่ แม่นบ่แม่
แม่น
จังได๋ก็บ่ต้องห่วงดอกแม่ สร้างเขามาเฮ็ดแล้วเด้ ห้องน้ำมื้อนี้
บ่
อาบน้ำได้แล้ว
ห้องน้ำอ้ายน่ะ
อือฮึ
เนาะ
พ่อบอกเรื่องบ่แม่นที่ได้อินเทอร์เน็ตตอนไหน
ภายใน 14 มื้อว่าซั่น
เป็น 14 แต่แม่ก็ดีใจ แต่ที่ลูกสิดีใจกับแม่ก็ดีใจ
อ้ายก็ดีใจคือกันล่ะ
โอ้ย อิ่ม โอ้ย
โอ้ย แม่ก็อิ่มคือกันนะลูก คำสุดท้าย โอ้ย ยัดเข้ายัดเข้าจนตาเหลือกพ่อแม่พี่น้อง หิวหลาย เพราะยัดเข้าหลายไปทางอื่นไปซะเนี่ย
บ่มักแตงไหนเลยเนาะ มันแซ่บ
แม่บ่มักน้ำส้ม ถ้ากินก็กินแต่น้ำโค้กจ้ะ กับน้ำเขียวกับน้ำแดง
อันนี้มันเป็นน้ำส้มที่
แม่รู้
เขาใส่นี่
โอ้ย อิ่มอืดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อิ่มอืดแล้วก็สิ <laughs> ก่อนมันขอตัวไปซักผ้าเด้อ บัดนี้เมี้ยนเฮือนต่อจ้ะ
เอา
<laughs> อื้อหือ หวานขนาด แม่กับลูกกินข้าวบักหลายหนึ่งจ้ะ
พอมานำบ่ มันเป็นเบิดแล้วอะ
เหลือไว้อาทิตย์หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราก็กลับมากินกับไก่
ยังไงก็ต้องกินเบิดอยู่ดี
ก็มาแล้วสิมาปั่นข้าวเหนียวมือใหญ่ๆ กลมๆ แล้ว
ฝรั่งกินข้าวเหนียว
ฝรั่งมักข้าวเหนียว
สุดยอด
จักหน่วยกัน อิ่มแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปทำความสะอาดบ้านต่อกัน <laughs> สิไปซักผ้าจ้ะ สิถูบ้าน คลิปนี้จ้ะก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ ที่อิหยังก่อนล่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่เขียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้จอยจ้ะ เฮ็ดให้จอยมีแฮงออกไปเฮ็ดคลิปอีกจ้ะ จอยก็สิพยายามลงคลิปซุมื้อนะจ้ะเนาะ <laughs> บอกมาหลายรอบแล้วก็ไปลงซุมื้อดอกจ้า ก็เห็นอยู่คือเห็นนั่นแหละเนาะจ้าเนาะ ขอบพระคุณทุกคนนะจ้าเด้อ ที่เข้ามาเขียนเป็นกำลังใจให้จอย ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ทางนี้
ไปปิดไหมลูก
ให้ไอ้ปิดโอ้ย